แกต้องตรงเกณฑ์ความหมายคือ เราจะไม่โทรมาก็ช่วยแบบไอ้ต้องสูงต้องสูงนะ
ก็เขามีทักษะไงเขามีไอเดียในสมองครับ วันนี้เรามาอยู่อู่ช่างจี๊ดระกาครับเนาะนี่ฮะ มาเกาะติดรถหล่อครับผมชอบครับเมื่อกี้ อ่าเราจะไปทำงานแต่ว่าขออนุญาตมาก่อน ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆแนวซิ่งแนวหล่อ แนววัยรุ่นนี่ เอาไปใช้ครับโอ้ นี่ซื้องี้ซื้อให้ลูกทำให้ลูกใช้ดีกว่ามั้งเนาะ
ลูกผมมันไม่เอา
<laughs> หล่อมากเลยครับชอบชอบขับไปไหนใครก็มองขับไปไหนสาวมองแน่นอน <laughs>
ผม ผมขับไป เลยบุรีรัมย์มา อำเภออะไร ขับไปมาด
อืม
ไปเจอด่านผมนึกจะเรียกหาใบขี่เรียกถ่ายรูป
มา
อืมเรียกถ่ายรูป
ครับ
โอ้ ตำรวจเรียกถ่ายรูป ชอบใช่ไหม
ชอบเลย
แจ๋วเลยเนาะ
ขอเบอร์โทร
เออ
ขอเบอร์โทรอยู่แล้วเรียกถ่ายรูป
สุดยอดพี่มันมันมันไม่ค่อยมีบ้านเรามันมีน้อยคนที่ทำแล้วมีไอเดียในการทำนี้มีน้อยเนาะ
มัน ตั้งแต่ดูฟอนเทียไม่มีใครกล้าทำ
อืม พี่ตัวจริงมันซื้อได้ไม่แพงนะพี่ฟอนเทียนอ่ะ
ไม่แพง
เออ
ไม่แพงสภาพเพราะผมซื้อมาหมื่นซื้อมาแสนหนึ่งหมื่นโอ้ยังกิ๊กเลยอ่ะ
เออ
คันนี้ยังกิ๊กเลย
เราใช้มานานแล้ว
เขาใช้มือเดียวอ่ะทีนี้มัน
อืม
มันคุยมันเหมือนพูดเล่นกับผมอ่ะ
อืม
พูดเล่นทีนี้ผมซื้อจริงอ่ะ
ที่เขาขายอยู่ในตลาดสดนะ
ใช่กบอ่ะมันมีฟอนเทียสีเหลืองอีกคันหนึ่ง
เออ เออใช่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 พี่จะทำให้
ที่แต่งเป็นอย่างนี้แหละ ครับ
โอ้นี่ฮะต้นต่อ รถซิ่งอยู่ที่สุรินทร์เราก็เป็น
ผมเลยทำให้ นี่เจ้าของ
มาจากอู่ช่างทิศเรา
นี่คือเอามาไว้กับคันเนี้ย
อืม
เอามาฝากขายมันขายไม่ได้ ก็เลยกบเลย
ก็ ทำราคาลงวะเดี๋ยวจะทำคลิปลงให้
นั่นเลยมันมันมันไม่ให้ทำอ่ะผมไปหาที่บ้านรถจะเอายังไงวะเอาไว้อย่างนั้นเลยพี่โอ้พูดกับคนมีตังค์พูดได้
อืมเดี๋ยวทำคลิปขายเล่นๆไปเนาะ
ครับ
นี่ฮะ โอ้มีรถเอาไหมพี่ทำคลิปจะได้ไม่เสียเวลารอทำเป็นสีว่าสวยๆหวานๆขี่เล่นนะพี่เนาะ
ใช่
ผมชอบสีเหลืองอะผม
ผมสีฟ้ากับสีเหลืองชอบ
เออเนาะโอ้แจ๋วเลยสีฟ้าสีเหลืองถ้าเขียวเขียวหัวเป็ดไปเลยครับเขียวแป๊ดๆไปเลยเนาะ
ครับ มันมองเห็นแต่ไกล
อืมเนี่ย
รถเก่าๆแล้วทำ
เนี่ยอนาคตผมก็อาจจะมีแนวทางในการทำรถขายครับรถซิ่งรถหล่อ
ครับจับตกแต่งครับ
มีหลายๆแนว หลายๆแนวทำคลิปลงไป
จับ จับเหมือนผมจับไปคันโน้นมาได้กำไรนิดหน่อยผมก็ไป
อืม อ่านี่ฮะ
ไม่เอาไว้
พี่พยายามจับมาเลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้
ครับ
ผมทำให้ฟรี
ครับ
มาเดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรเบอร์โทรให้เขาติดต่อพี่ไปเลยผมไม่นั่นหรอก ก็ถ้า ช่างติ๊ดเอารถมาก็จะเผื่อเขาได้เจอรถถูกรถที่เขาอยากขายเนาะ
ครับ
รถที่ถูกก็ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชม ไปเรื่อยๆเล่นๆไปเนาะสลับกับคลิปรถขุดสลับกับคลิปพี่วงหรือสลับกับคลิปอ่าช่วยเหลือแบ่งปันของเราไปเรื่อย
โอ้แต่คันเหลือง ถ้าคันเหลืองนั้นอยู่
ๆยังอยู่เลย
สงสัยมันมีลูกสะใภ้ลงอย่างนี้แหละพักหนึ่ง
อ่า
โทรมาไม่หวั่นไม่ไหวเลยคันนั้นเสียอย่างเดียวมัน ใบโอนลอยมันหาย
ใบโอนลอยหาย
ใช่แต่เล่มอะไรมีหมด
ขับได้
ขับได้รถขับอย่างแรงอ่ะ
เออ เนี่ยหน้าตาช่างครับ ให้รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงครับวันนี้เรามาดูรถแล้วดูหน้าตาช่างด้วยครับ
จะมาวันก่อน
ช่างในตำนานครับผม
มาวันก่อนหน้าตาดูไม่ได้เลย
นะวันนั้นดูเก๋มากเลยตกใจเลยนะพี่ผมผมนึกว่าไม่ใช่พี่ไง
โอ้เมียยัง
ผมตกใจเลยนะ
เมียด่าทุกวันผมไว้หนวดไว้เครา
โอ้เนาะถ้าหนวดเข้าสีดำไม่ว่าหนวดเข้าสีฟ้าไอ้สีขาวอีกเนาะ
ขาวอีก
ไม่ไหวครับเนี่ยหน้าตาช่างติด ตะกาของเราครับเนาะคนสร้างรถ คนสร้างคันนี้ขึ้นมา ประดิษฐ์ประดอยงาน handmade ของแท้ เนี่ยไอเดียมาจากสมองล้วนๆเนี่ย เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในนะผมขออนุญาตเข้าดูด้านในด้วย
ได้เลยได้เลยเข้าไปเลยครับ
นี่ฮะเข้าไปดูด้านใน ว่าเป็นยังไงอ่ะเราดูด้านนอกแล้วเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูครับ พี่น้อง เอฟ ซี ของเราครับ นี่ฮะ ด้านในด้านใน ถือว่าสะอาดสะอาดแล้วครับ โอ้โหเนี่ยเข้ามา ขับสนุกแน่นอนครับถ้าคนใจรักคนชอบนี่ สนุกแน่นอน นะฮะ ข้างในเป็นสีน้ำเงินครับ ทำโทนทำโทนสีน้ำเงินครับแล้วก็สีเหลืองตรงประตูครับผม เนี่ย ฟอนทีมีข้อดีคือว่าจะมีเขาทำเป็นลายไม้ไว้แล้วครับเนาะตรงนั้นนะเป็นคอนโซลด้านหน้าครับตรงช่องแอร์จะเป็นลายไม้ดูสวยแล้วครับตัวนี้ มีจอยครับพี่น้องนี่โอ้โหธรรมดาที่ไหนครับคันนี้ เนี่ยให้ดู ด้านในดูภายในของรถคันนี้ครับ เพื่อความแข็งแรงครับดัดแปลงแค่ประตู เปิดบ้านนะเปิดบ้านนะครับมาใส่เนาะเพื่อความสวยงาม ท่านว่าส่วนมากท่านจะใช้ไปเก็บเห็ดอย่างเดียวครับอย่างอื่นไม่ได้ไป รถหล่อๆรถสวยๆมาฟังประวัติ คันนี้ ได้มา จากเพื่อนที่หลุดปากขาย เนาะ สวยสวยสวย เราก็อยากให้เพื่อนได้ชมครับ ท่านใดที่อยู่ภาคกลางภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนอีสานตอนล่าง อ่ะ ทางภาคใต้ เอฟ ซี เราเยอะครับ เอฟ ซี ภาคใต้ท่านใดจะเข้ามาชมก็ยกไม้ยกมือหน่อยนะดูจากไหนกระบี่ อ่านราธิวาสสงขลา ฉะเชิงเทราแล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี อ่าแปดริ้วครับ เอฟ ซี ฉะเชิงเทรา หลายๆท่านครับ เอฟ ซี เมืองกาญครับเข้ามาชมก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยครับเนาะ แชร์กันด้วยครับผมฝากไลค์กดไลค์กดแชร์ให้เรา ให้เห็นรถสวยๆหล่อๆบ้านๆครับ คือ เป็นอู่บ้านๆครับแต่ฝีมือขั้นเทพครับผม อู่ที่อยู่แบบบ้านๆอยู่แบบบ้านนอก เป็นบุรีรัมย์เซาะกราวครับแต่ว่าเรื่องของฝีมือฝีไม้ลายมือในการประดิษฐ์ประดอยฝีไม้ลายมือในการทำรถขึ้นมานี่ ระดับขั้นประเทศเลยนะครับผมเนาะอยู่ในขั้นระดับประเทศไทยเลย ไม่ได้ว่า ด้อยกว่าคนอื่นครับแต่ว่าเพียงว่าอยู่แค่บ้านนอกเนาะอาจจะไม่มีสื่อประโคมสื่อหรือลงสื่อเยอะแยะมากมายครับเนาะ เราอยากจะมาแล้วอยากให้ได้หลายๆคลิปครับนะ เราอยากหลายๆคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน รถหล่อๆรถสวยๆ แล้วก็อยากถ่ายทอดลงไปเนาะ ทำให้เห็นผลงานของคนบ้านเราคนของคนกระสังบ้านเรา คนบุรีรัมย์ครับที่มีฝีมือในการทำรถสไตล์ หล่อๆสไตล์วัยรุ่นเนาะ นะฮะ
อยากจะมีอายุ เจ็ดสิบแปดปีสมัยก่อน่เลย
แน พูดออกสื่อไงถ้าพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวโดนครับผมเนาะ อยากกลับย้อนไปอยู่ที่สิบเจ็ด สิบแปดครับท่านบอกครับเพราะว่ารถแกท่านสวยช่วงนี้ แรง ถึงอายุเยอะหน่อยเนาะ ไม่แก่ครับแต่อายุเยอะหน่อยแต่ว่าหัวใจยังอยู่ที่สิบเจ็ด สิบแปดอะไรงั้นนะครับ เพราะจินตนาการออกมาสไตล์นี้ก็จะอายุประมาณนั้นแหละครับ ฝากชื่อด้วยครับช่างตีดตะกาหรือช่างตีดกระสังของเราครับเนาะ ช่างตีด อ่าคนทำรถหล่อคนทำรถสวยอ่ะ ถ้าคนที่มันมีหลายคนหลายรูปแบบหลายคนครับที่ชอบแบบนี้ครับเนาะบางท่านก็ชอบบางท่านก็เห็นแล้วก็เบือนหน้าหนีแต่คนที่ชอบนี่โหมองตาเป็นมันอ่ะต้องเหลียวหลังแน่นอนเนาะ สำหรับคนที่ชอบครับคนชอบรถยังไงก็ชอบครับผม ชอบหมดครับจะเป็นยังไงก็คือรถเราชอบครับ เรามาแบบนี้เราชอบรถแบบนี้ครับเนาะ หล่อๆสวยๆผมว่ามี เอฟ ซี เยอะแน่นอนทำคลิปลงไปนี่โอ้ถือว่าใช้ได้แล้วครับวันนั้นลงคลิปไป เอฟ ซี เข้ามาดูเยอะเลยครับชอบครับวัยรุ่นครับถูกใจแน่นอนเนาะแดดส่องแล้วครับผม แจ่มเลยครับผมทีนี้ ว้าว สวยๆหล่อๆอ่ะคันนี้ขายนะครับผมแสนหก หนึ่งแสนหกหมื่นครับผม ต่อรองครับไม่ถึงตรงนั้นแล้วครับผมราคาอาจจะพูดไว้ข้างบนไว้ก่อน มาถึงที่ช่างติ๊ดลดให้แน่นอนเนาะมีค่าน้ำมันเนาะว่างั้น มีค่าน้ำมันให้ด้วย มาได้เลยครับผม ผมว่ามาแล้วต้องถูกใจแน่นอนเนาะ มาแล้วถูกใจแน่นอนคันนี้ เรานำเสนอเรื่องของการขายด้วยนำเสนอรถสวยด้วยครับผมไม่ใช่ว่าทำมาเพื่อขายอย่างเดียวท่านทำมาใช้ เนาะท่านทำมาใช้แล้วก็ท่านรับ รับทำนะที่โฆษณาท่านนะครับท่านรับทำรถสไตล์นี้ครับผมมีรถเข้ามาคุยเลยครับมีรถเก่าๆจอดไว้ที่บ้านดูแล้วไม่น่าขับไม่อยากไม่อยากจะขับเลยขี้เร อายเขาอายเพื่อนครับเนาะ ราคาเจ็ดแปดหมื่นบาทรุ่นเก่าที่พ่อแม่เป็นมรดกให้เราไม่อยากขับไปไหนฮะ เอามาให้ช่างติดครับ อ่ะ modify ใหม่ครับหมดสักสองสามหมื่นนี่ท่านขับไปมหาลัยขับไปเที่ยวไปไหนได้สบายๆครับไม่อายใครแน่นอนเนาะ รถแต่งซิ่งยังไงก็ไม่อายใครเนาะ รถราคาหลักหมื่นกลายเป็นราคาหลักแสนขึ้นมาทันทีรถที่มีใครอยากนั่งด้วยก็อยากนั่งด้วยแน่นอนเนาะ อ่ะฝากช่างติ๊ดด้วยนะครับผมฝากฝีมือ เข้ามาชมกันครับแล้วเข้ามาเยอะๆเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรากับช่างติ๊ดกระสังครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ